คุณเชื่อไหมครับว่ามนุษย์แต่ละคนมีพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการไม่เหมือนกัน เวลาที่เรามาร้านอาหารแบบนี้นะครับ เราก็จะมักจะเปิดดูเมนูอาหารก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้ออาหาร หรือว่าสั่งอาหารแต่ละเมนู คุณเชื่อไหมครับว่าคนแต่ละคนจะมีรูปแบบพฤติกรรมการทำงานของสมองก่อนที่จะตัดสินใจเลือกเมนูอาหารที่แตกต่างกัน คนบางคนนะครับสิ่งแรกที่สมองเขาจะสั่งการให้เขามองก็คือคอลัมน์ด้านขวามือสุด นั่นคือคอลัมน์ในเรื่องของราคาครับ ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งครับสิ่งแรกที่สายตาเขาจะจับจ้องจะเป็นเรื่องของรูปภาพของอาหาร ว่ามันน่าทานมากน้อยแค่ไหน ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะมี pattern การตัดสินใจที่ไม่เหมือนกัน เขาอาจจะอ่านเมนูอาหารอย่างละเอียด ดูว่าเมนูเนี่ยทำจากเนื้อหมูเนื้อปลาหรือเนื้อไก่ มีผัดคะน้าผัดกวางตุ้งหรือผัดกระเฉดอยู่ในเมนูหรือเปล่า และขณะที่คนบางกลุ่มครับเขาอาจจะพยายามมองหาครับข้อมูลเรื่องโปรโมชั่น หรืออาหารแนะนำนะครับที่อยู่บนโต๊ะในร้านอาหาร นี่แหละครับคือ pattern การตัดสินใจซื้อของมนุษย์ที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราจะพูดกันถึงเรื่องพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อของมนุษย์นะครับผมต้องบอกว่าแต่ละคนครับเขาจะมีรูปแบบการตัดสินใจเป็นของตัวเอง พฤติกรรมการตัดสินใจซื้อครับมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ครับพูดถึงเรื่องสัญชาตญาณเนี่ยครับการตัดสินใจซื้อเนี่ยครับมันทำงานมาโดยการสั่งการของสมองส่วนในนะครับเอาอย่างนี้ครับผมเล่าเรื่องสมองนิดนึงนะครับมนุษย์เราเนี่ยจะมีสมองส่วนในและสมองส่วนนอกนะครับสมองส่วนในเนี่ยจะเป็นสมองที่ติดตัวเรามาตั้งแต่สมัยเราเป็นมนุษย์หินมนุษย์ถ้ำและเป็นสมองดึกดำบรรพ์สมองส่วนในเนี่ยเอาไว้สั่งการสำหรับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดนะครับเช่นเวลาคุณเดินเข้าป่าไปเนี่ยเจอเสือเนี่ยคุณจะวิ่งหนีหรือคุณจะสู้นะครับอันนี้คือการสั่งการของสมองส่วนในในขณะที่สมองส่วนนอกนะครับเป็นสมองที่พัฒนาขึ้นตามกาลเวลานะครับสมองส่วนนี้ใช้ในเรื่องของการคำนวณนะครับเรื่องตรรกะเหตุผลนะครับทักษะทางด้านภาษาหรือทักษะทางด้านดนตรีต่างๆนะครับแต่พฤติกรรมการตัดสินใจซื้อของมนุษย์นะครับทำงานมาจากสมองส่วนในนะครับคุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีสัญชาตญาณบางอย่างที่คุณติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดโดยที่คุณไม่รู้ว่ามันมาเพราะอะไรนะครับตัวอย่างเช่นพวกเราทุกคนเนี่ยก็จะมีสไตล์การแต่งตัวเป็นของตัวเองนะครับบางคนก็จะชอบใส่เสื้อผ้าสีฉูดฉาดในขณะที่บางคนชอบใส่เสื้อผ้าสีโทนที่ทึมๆนะครับขาวดำเทาขาวดำเทาตลอดนะครับแล้วพวกเราก็จะมีสไตล์การแต่งตัวแบบนี้ติดตัวมานะครับวันดีคืนดีครับเราอาจจะอยากจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวอยากจะมีเสื้อผ้าสีสันที่มันฉีกแนวออกไปบ้างอยากมีเสื้อผ้าสีแปลกๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะครับเปิดตู้เสื้อผ้าจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับเราก็ตัดสินใจเลยครับออกจากบ้านไปซื้อเสื้อผ้านะครับมีความตั้งใจครับจะซื้อเสื้อผ้าแบบใหม่สีใหม่นะครับแต่คุณเคยมีประสบการณ์อย่างนี้ไหมครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะครับคุณตั้งใจออกไปซื้อเสื้อผ้าแบบใหม่สีใหม่ที่คุณไม่เคยซื้อมาก่อนที่คุณไม่ใช่ใส่อยู่ประจำนะครับแต่หลายครั้งครับคุณกลับบ้านมาพร้อมกับถุงเสื้อผ้าที่มันเป็นสไตล์เดิมและสีเดิม ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์อย่างนี้นี่แหละครับคือสัญชาตญาณพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อของคุณ นะครับเรื่องของวิทยาศาสตร์การตัดสินใจซื้อและวิทยาศาสตร์ของด้านสมองเนี่ยครับมันถูกค้นคว้าและพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องนะครับเรามีหลักสูตรที่เราอยากจะเล่าให้พวกคุณฟังนะครับเกี่ยวกับหลักสูตรที่ชื่อว่า Bank BANK นะครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่พัฒนามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมาจากการวิจัยวิทยาศาสตร์ทางด้านสมองเขาศึกษาว่าสมองของมนุษย์นะครับทำงานยังไงก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแล้วเขาพบว่าครับมนุษยชาติเนี่ยสามารถแบ่งพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อออกเป็น4รูปแบบด้วยกันโดยพฤติกรรม4รูปแบบนี้ครับจะมี pattern การที่เราจะตัดสินใจซื้อแตกต่างกันถ้าเราสามารถเข้าใจ pattern ของลูกค้าเราได้ว่าเขามีวิธีการตัดสินใจซื้อแบบไหนเราจะสามารถเพิ่มยอดขายและอัตราการปิดการขายได้อย่างดีขึ้นนะครับทฤษฎีนี้ครับถูกนำไปเผยแพร่นะครับในมหาวิทยาลัยชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Harvard UC Berkeley หรือล่าสุดนะครับมหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโกสเตทได้นำองค์ความรู้ของแบงค์เนี่ยครับไปใช้งานนะครับร่วมกับภาคธุรกิจอย่างบริษัทรถยนต์ชั้นนำอย่าง Mercedes-Benz นะครับผลการวิจัยพบว่าหลักสูตรแบงค์เนี่ยครับมันสามารถคาดเดาพฤติกรรมของผู้บริโภคได้อย่างแม่นยำและที่สำคัญครับมันสามารถเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจได้อย่างชัดเจนตัดสินใจซื้อรูปแบบแรกครับตามหลักสูตรที่ชื่อว่า Bank BANK นะครับพฤติกรรมตัดสินใจซื้อแบบรูปแบบแรกเนี่ยเราเรียกว่า B ครับ B เนี่ยย่อมาจากคำว่า Blueprint นะครับคน Blueprint เนี่ยคือคนที่มี pattern การตัดสินใจเป็นระบบระเบียบแบบแผนคิดทุกอย่างในสมองเป็น pattern ตายตัวนะครับ จริงๆแล้วคน Blueprint เนี่ยผมใช้สีน้ำเงินเป็นตัวแทนของคน Blueprint นะครับคน Blueprint จะเป็นคนที่มีความมั่นคงหนักแน่นสุขุมไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับตามจิตวิทยาของสีของสีน้ำเงินนะครับพูดถึงคน Blueprint เนี่ยครับเราจะรู้พฤติกรรมเขาได้ว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันคุ้มค่านะครับประเมินเรื่องความคุ้มค่าก่อนตัดสินใจเสมอนะครับชอบความชัวร์ไม่ชอบความเสี่ยงนะครับนี่คือ pattern พื้นฐานของคน Blueprint คราวนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าคน Blueprint เขามีพฤติกรรมยังไงนะครับคุณจะสังเกตได้ว่าคน Blueprint เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้ชีวิตค่อนข้างจะเป็นรูปแบบแบบแผน pattern ตายตัวนะครับมีตารางกำหนดการการใช้ชีวิตประจำวันชัดเจนเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องของเวลานะครับมีการวางแผนล่วงหน้าเช่นเดี๋ยวหยุดยาวครั้งหน้าเนี่ยครับจะไปไหนดีมีการจองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าเสมอนะครับเขามีการวางแผนงบประมาณในทุกเรื่องของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่การซื้อรถยนต์คันใหม่หรือซื้อบ้านหลังใหม่นะครับเขาจะวางแผนในทุกเรื่องของชีวิตคราวนี้ครับถ้าคุณรู้ว่าลูกค้าของคุณมี pattern การตัดสินใจซื้อเป็นแบบ blueprint คุณก็ต้องมีการนำเสนอให้ตรงกับ pattern การทำงานของสมองเขาเหมือนกันนะครับ ผมมีคำแนะนำง่ายๆนะครับคำแนะนำแรกครับคุณต้องซีเรียสเรื่องเวลามากๆนะครับคน blueprint เนี่ยครับเขาจะ มี pattern การตัดสินใจนะครับ based on เรื่องเวลามากๆถ้าคุณนัดเขาไว้สมมติว่า 10 โมงเช้าแล้วคุณไปสายเพียงแค่ 5-10 นาทีครับมีแนวโน้มว่าเขาจะมีแต้มลบอยู่ในสมองเขาให้กับคุณตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเริ่มนำเสนอสินค้าและบริการอยู่แล้วก็ตามนะครับและแต้มลบเหล่านี้ครับมีผลเป็นอย่างมากตอนที่คุณจะปิดการขายนะครับคน blueprint อาจจะไม่ซื้อสินค้าของคุณเพราะว่าแค่คุณไม่มาตรงเวลาในตอนเริ่มต้นนะครับนอกจากนั้นครับวิธีนำเสนองานหรือว่าสินค้าบริการสำหรับคน blueprint ครับคุณต้องสามารถเล่าเรื่องของคุณให้อย่างเป็นระบบระเบียบแบบแผนเป็นขั้นเป็นตอน 1 2 3 4 ได้ สมมุติว่าคุณอยู่ใน อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์แล้วกันนะครับ ถ้าลูกค้าเข้ามาหาคุณที่ sales office นะครับ คุณต้องสามารถเล่าเรื่องราวให้ได้ชัดเจนว่าถ้าลูกค้าตัดสินใจจองบ้านหรือคอนโดของคุณในวันนี้เขาต้องมีขั้นตอนอะไรบ้าง เช่นปุ๊บวางเงินจองวันนี้นะครับแค่ 20,000 บาทนะครับหลังจากนั้นภายใน 7 วันนะครับเตรียมเอกสารบัตรประชาชนสำเนาบ้านแล้วก็ statement นะครับมายื่นกู้แบงค์นะครับแบงค์จะใช้ process ในการตัดสินใจนะครับเพื่ออนุมัติการกู้ภายใน 7 วัน ถ้าแบงค์อนุมัติปุ๊บนะครับโครงการของเราจะก่อสร้างแล้วเสร็จตกแต่งและส่งมอบให้คุณได้ภายใน 180 วันนะครับคุณต้องสามารถบอก pattern ขั้นตอน 1 2 3 ได้จนจบนะครับคน Blueprint ถึงจะสามารถตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการจากคุณได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณไม่สามารถบอกอะไรเลยครับบอกให้เขาว่าเฮ้ยต้องตัดสินใจจองวันนี้ก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน มีแนวโน้มที่คน Blueprint จะไม่ซื้อสินค้าและบริการจากคุณนะครับนี่คือ pattern รูปแบบการตัดสินใจซื้อแบบที่1นะครับเรียกว่าเป็นแบบ Blueprint พฤติกรรมการตัดสินใจซื้อของคนกลุ่มที่2ครับผมให้ชื่อคนกลุ่มนี้ว่าคน Type A นะครับ A ย่อมาจากคำว่า action คนกลุ่มนี้ครับเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรรวดเร็ว ลงมือทำทำอะไรเต็มร้อยหรือบางทีทำเกินร้อยนะครับผมมักจะใช้สีแดงนะครับเป็นตัวแทนของคน Type A พูดถึงจิตวิทยาทางด้านสีครับสีแดงเนี่ยแสดงถึงความที่เร่าร้อนรวดเร็ว การแข่งขันการสู้รบนะครับแสดงถึงอารมณ์ที่พุ่งพล่านดราม่าเต็มที่ และนี่คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคน Type A ครับคน Type A เนี่ยครับเขาจะเป็นคนที่ชอบอิสรภาพมากๆนะครับทำอะไรเนี่ยต้องการอิสระไม่อยากจะมีกรอบกฎกติกามากระทบในการตัดสินใจของเขานะครับคราวนี้ พฤติกรรมการตัดสินซื้อแบบคน Type A ครับมีเอกลักษณ์พิเศษคือคน Type A เนี่ยจะตัดสินใจซื้อ เร็วที่สุด เขาจะมีขั้นตอนการตัดสินใจซื้อเพียงแค่ 1 ขั้นตอน คือถ้าใช่ถ้าชอบเขาจะตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการของคุณทันที เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังโฟกัสลูกค้า Type A อยู่ ลูกค้ากลุ่มนี้ครับจะเป็นลูกค้าที่สามารถทำให้ยอดขายของคุณเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วที่สุด คราวนี้ครับเรามาลองศึกษากันว่าพฤติกรรมของคน Type A เป็นยังไงบ้าง คน Type A นะครับอันดับแรกครับเขาเป็นคนที่ชอบอิสรภาพมากๆนะครับชอบรักอิสระนะครับใช้ชีวิตแบบหลวมๆไม่มีกฎกติกาตายตัวนะครับใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านั้นแล้ว ผมจะบอกว่าเราเล่าถึงคน Type B มาคน Type B เนี่ยมีกฎกติกาทุกอย่างตายตัว คน Type A นี่จะตรงข้ามนะครับสำหรับคน Type B กฎมีไว้ทำตาม แต่สำหรับคน Type A กฎมีไว้แหกนะครับคน Type A จะพยายามแหกทุกกฎครับเขาใช้ชีวิตอย่างไม่มีกฎกติกาทุกอย่างเป็นไปได้หมดสำหรับคน Type A นะครับถ้าเขาชอบอยากได้อะไรเขาจะพยายามตัดสินใจเพื่อจะได้สิ่งงานนั้นมาครอบครองทันที โดยไม่สนเรื่องงบประมาณต่างๆ เลยด้วยซ้ำนะครับคน Type A จะใช้ชีวิตแบบมีอิสระครับนัดหมายเวลา 10 โมงเนี่ยคน Type A อาจจะรู้สึกว่า 10 โมงมันไม่ซีเรียสนะครับเขาอาจจะไปถึง 10 โมง 10 โมง 15 10 โมงครึ่งได้ โดยที่ไม่รู้สึกผิดอะไร และที่สำคัญครับคน Type A เป็นคนที่ตัดสินใจรวดเร็ว เขาไม่ชอบข้อมูลอะไรเยอะแยะ เขาอยากเห็นด้วยภาพเห็นผลลัพธ์สุดท้ายและตัดสินใจซื้อทันที เพราะฉะนั้นวิธีการนำเสนอสินค้าและบริการของคุณครับ คุณไม่จำเป็นต้องจะให้ข้อมูลคน Type A เยอะนะครับ พยายามพูดไปที่ผลลัพธ์สุดท้ายเลยนะครับ คน Type A ต้องการเห็นผลลัพธ์สุดท้าย เพราะฉะนั้นถ้าคุณให้ข้อมูลมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเปิดคอมพิวเตอร์มามีตาราง Excel มีเอกสาร ปึกหนาๆหรือว่ามีผลประกอบการย้อนหลัง 3 ปี 5 ปี 10 ปี มีแนวโน้มที่คน Type A จะไม่ชอบวิธีนำเสนอแบบนี้นะครับและที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคน Type A ครับ ชีวิตจริงเป็นยังไงไม่รู้ แต่ในสมองสัญชาตญาณของเขาครับเขาจะคิดว่าตัวเองเป็นเซเลบเสมอ คน Type A ต้องการเป็นจุดศูนย์รวมของความสนใจครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังสื่อสารกับคน Type A คุณต้อง treat เขาให้เหมือนกับว่าเขาเป็นเซเลบครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องชื่นชมเขานะครับ และเล่าเรื่องถามคำถาม และ present สินค้าและบริการตรงไปที่ตัวเขามากที่สุดนะครับ การชื่นชมคน Type A ครับไม่ว่าวันนี้เขาทำผมมาสวยมาก หรือว่าแต่งหน้าได้ดีมาก เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าเขาสวยมากๆ การชมแค่นิดเดียวนะครับก่อนที่จะเริ่มบทสนทนา มีแนวโน้มที่จะทำให้คน Type A สนใจและเปิดใจรับฟังสินค้าและบริการของคุณมากขึ้นนะครับ และถ้าคุณต้องการปิดการขายกับคน Type A ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำคือว่าคุณต้องกระตุ้นให้เขาตัดสินใจทันทีสำหรับคน Type A ครับ ถ้าเขาไม่ตัดสินใจในวันนี้ณเวลานี้ มีแนวโน้มเขาว่าเขาจะไม่ตัดสินใจอีกต่อไปเลย เพราะว่าหลังจากที่เขา จากคุณไปแล้วเนี่ยเขาจะลืมเรื่องที่คุยกับคุณไปแล้วแทบจะหมดสิ้นในหัวของเขา เพราะคน Type A ครับเขาจะมีการเปลี่ยนความคิดไปในสิ่งใหม่ๆ ได้รวดเร็วตลอดเวลานะครับและนี่คือคำแนะนำนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าใจพฤติกรรมของคน Type A มากขึ้น คนประเภทที่ 3 ครับว่าคน Type N นะครับคน Type N เนี่ยย่อมาจากคำว่า nurturing นะครับ nurturing เนี่ยจริงๆก็คือรากศัพท์คือคำว่า nurse นะครับคือเป็นคนที่ชอบดูแลเป็นห่วงเป็นใยและใส่ใจความรู้สึกของคนรอบตัวนะครับผมใช้สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของคน Type N ครับสีเหลืองในหลักจิตวิทยาของสีเนี่ยเป็นสีที่แสดงถึงความอบอุ่น ความนุ่มนวลเป็นสีของแสงแดดตอนเช้า เป็นสีของดอกทานตะวันธรรมชาตินะครับ คน Type N เขามีพฤติกรรมการตัดสินใจซื้ออย่างนี้ครับคน Type N มีแนวโน้มที่จะตัดสินใจซื้อ based on นะครับหรือขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนขายสินค้า หลาย ๆ ครั้งครับคน Type N ตัดสินใจซื้อไม่ได้ต้องการสินค้า หรือไม่ได้รู้สึกว่าสินค้ามันคุ้มค่าหรือเขาจำเป็นหรอก แต่เขาตัดสินใจซื้อเพราะว่า แคร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนขาย บางทีคนขายอาจจะเป็นเพื่อนสนิทเป็นญาติมิตร หรือบางครั้งคนขายไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะครับ แต่ว่าให้การบริการกับเขาดีมากๆ take care ดูแลเขาดีมากๆ จนเขาไม่กล้าที่จะปฏิเสธนะครับนี่คือธรรมชาติของคน Type N สมองของคน Type N ครับเวลาที่จะตัดสินใจซื้อครับเขาจะมีการประเมินผลปัจจัยต่างๆ ที่แตกต่างจากคน Type B กับคน Type A อย่างสิ้นเชิง มันจะตรงกันข้ามกับคลิปก่อนหน้าที่เราเคยดูกันมานะครับ คน Type N ครับเขาตัดสินใจ based on แบบนี้ครับ อันที่1ครับคน Type N ครับมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจซื้อ based on ความรู้สึกครับ ถ้าคุณสามารถทำให้เขารู้สึกได้ว่าสินค้าหรือบริการที่คุณกำลังนำเสนอเขาอยู่ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองครับเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับ สินค้าบริการของคุณบริษัทของคุณเป็นบริษัทที่ดีนะครับ ช่วยเหลือสังคม มีแนวโน้มที่คน Type N จะให้ความร่วมมือนะครับในการช่วยสนับสนุนหรืออุดหนุนสินค้าของคุณได้ง่ายมากๆ คน Type N เขาจะตัดสินใจซื้อ based on ความรู้สึกครับ ถ้าคุณดูพฤติกรรมทั่วไปของคน Type N คน Type N จะเป็นคนที่เหมือนจะเงียบๆเย็นๆสบายๆนะครับหยวนได้หยวนยอมได้ยอมนะครับ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่เป็นจิตใจดีแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการปิดการขายกับคน Type N ต้องใช้เทคนิคที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ คุณจะใช้เทคนิคการปิดการขายแบบกดดันไม่เหมาะกับคน Type N คุณจะใช้วิธีเอาในเรื่องของตัวเลขผลประโยชน์มานำไม่ work สำหรับคน Type N นะครับผมมีตัวอย่างเทคนิคบางเทคนิคแล้วกันในการปิดการขายกับคน Type N สมมติว่าคุณมีลูกค้าเป็นคน Type N นะครับแล้วคุณกำลังนำเสนอสินค้าและบริการ ให้กับเขาอยู่ อันดับแรกครับคุณต้องสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคุณกับเขาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหาความเชื่อมโยงครับว่าคุณกับเขาเป็นคนที่ไหนเป็นคนต่างจังหวัดมาจาก จังหวัดเดียวกันหรือเปล่า หรือว่ามีลูกเหมือนกันลูกอยู่อายุไล่ๆเลี่ยกันครับพยายามชวนเขาคุยเรื่องสัพเพเหระที่เชื่อมโยงนะครับเรื่องอื่นๆ ก่อนที่จะเข้าเรื่องธุรกิจของคุณ นี่จะเป็นวิธีการที่ทำให้คน Type N เขาเปิดใจและสามารถคุยธุรกิจกับคุณได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นครับคุณเข้าเรื่องของสินค้าและบริการของคุณ และคำแนะนำพิเศษนะครับสำหรับคน Type N ลูกค้า Type N นะครับเรื่องราคา เรื่องผลประโยชน์ เรื่องผลตอบแทน เป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะคุยกับเขาครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอะไรต่างๆนานาครับเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะคุยกับเขา คุณพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา แนะนำว่าสินค้าและบริการของคุณมันดียังไงมีประโยชน์กับเขา หรือคนรอบตัวเขามากน้อยแค่ไหน และค่อยคุยเรื่องราคาส่วนลดหรือค่าตอบแทน หรือว่าสิ่งตอบแทนที่เป็นตัวเงินตัวเลขกับเขาสุดท้าย เพราะสำหรับคน Type N ครับ ถ้าคุณคุยเรื่องตัวเลขตัวเงินก่อนตั้งแต่ครั้งแรกที่คุยกับเขา มีแนวโน้มว่าเขาจะตีความว่าบทสนทนาครั้งนี้หรือดีลการขายครั้งนี้มันค่อนข้างจะเป็นธุรกิจมากจนเกินไป เขาจะไม่ค่อยสะดวกสบายใจในการตัดสินใจนะครับและนี่คือคำแนะนำในการทำธุรกิจและปิดการขายสำหรับคน Type N คนประเภทที่ 4 ผมเรียกคนประเภทนี้ว่าคน Type K นะครับ K ย่อมาจากคำว่า knowledge ครับ คน Type K คือคนที่ต้องการเสพข้อมูลจำนวนมหาศาลก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการ เขาจะเป็นคนที่มี process หรือพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อที่ยาวนานที่สุด ในสมองเขาจะมีpattern การคิดมากที่สุดนะครับทำให้คน Type K เนี่ยเป็นคนที่ใช้เวลาในการตัดสินใจซื้อนานมากๆนะครับ ถ้าพูดถึงวิทยาศาสตร์ทางด้านสมองเนี่ยเขาทำการศึกษาเขาพบว่าคน Type K เนี่ยครับจะเป็นคนที่มี IQ สูงที่สุดเมื่อเทียบกับคนทั้ง 4 กลุ่มนะครับที่เขามี IQ สูงกว่าคนปกติไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะว่าในสมองเขาครับระหว่างเซลล์สมองเขาจะมีของเหลวนะครับทำให้เซลล์สมองเขาสามารถถ่ายทอดนะครับประจุไฟฟ้านะครับระหว่างเซลล์สมองได้ดีมากๆนะครับทำให้เขาใช้พลังงานในการคิดในสมองเยอะมากในการตัดสินใจนะครับจนบางครั้งครับพลังงานในการสื่อสารกับคนภายนอกอาจจะ drop ลงไปเราอาจจะมีเพื่อนนะครับหรือคนรอบตัวเพื่อนที่ทำงานนะครับที่มีพฤติกรรมเหมือนกับว่าเป็นคนเงียบๆนะครับถามคำตอบคำหรือบางทีเราถามไปเขาก็เหมือนจะหายไปเลยเหมือนเราคุยอยู่คนเดียวสักพักค่อยมาตอบเรานะครับมีแนวโน้มเขาอาจจะเป็นคน Type K ก็ได้ ไม่ใช่แค่ว่าเขาไม่ชอบคุณนะครับแต่ว่าเขาใช้พลังงานในการคิดในสมองเป็นหลักนะครับ คน Type K เนี่ยผมจะให้สีเขียวเป็นสีของตัวแทนของเขานะครับ สีเขียวเนี่ยเป็นแสดงถึง สีของด้านความคิดการคำนวณตรรกะต่างๆนะครับ ถ้าใครใช้ โปรแกรม Microsoft Excel ก็จะเห็นว่า Microsoft Excel โลโก้เป็นสีเขียวอย่างเงี้ยครับ คน Type K มีสมองวิธีคิดเหมือน Microsoft Excel อย่างเงี้ยครับ มีการคำนวณบวกลบคูณหารตัวเลขหลักทศนิยมได้โดยละเอียด นะครับ พฤติกรรมของคน Type K ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยครับก็อาจจะแตกต่างจากคน 3 ประเภทที่เราเคยรู้จักมาก่อนอย่างสิ้นเชิง คน Type K เป็นคนที่ค่อน ข้าง
Now, it's called dark because the whole market doesn't know
อยู่ ในโลกส่วนตัวค่อนข้าง สูงต้องการมี space and time ในการตัดสินใจ
what you want to buy or sell.
ในการคิด นะครับเขาจะปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอกค่อนข้างจะน้อยนะครับ
We've seen these market dislocations. Is
ใช้พลังงานใน
it fair to think of it almost as a technological arms race?
การคิดในสมองค่อนข้างเยอะ เราจะเห็นว่าบางทีเราอาจจะเจอ
Yeah,
คน Type K ที่เป็นคนเงียบๆ
I think
ไม่ค่อยพูดค่อยจากับใครนะครับ ชอบอ่านหนังสืออยู่คนเดียวเยอะๆ เป็นคนที่เวลาพูดอะไรก็พูดเสียงเบานะครับ ไม่แสดงออกทางด้านสีหน้าอารมณ์เท่าไหร่นักนะครับ การเชื่อมต่อหรือการมองตากันเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่คน Type K ไม่ค่อยถนัดนั้นนะครับ การที่คน Type K เขาไม่ได้ปฏิสัมพันธ์อะไรกับคุณเยอะมาก ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะครับ หรือเขาไม่ชอบคุณนะครับ แต่นี่คือธรรมชาติของการทำงานของสมองของเขานะครับ และก็เป็นธรรมชาติของพฤติกรรมภายนอกของเขาเช่นกัน คราวนี้ถ้าคุณมีลูกค้าหรือคุณกำลังมองหาลูกค้า Type K อยู่ คุณต้องมีเทคนิคในการทำธุรกิจและปิดการขายกับคน Type K ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับสำหรับคน Type K ผมมีข้อแนะนำในการทำธุรกิจและปิดการขายกับคนเหล่านี้แบบนี้ครับ อันดับแรกครับ คุณต้องรู้ข้อมูลสินค้าและบริการของคุณเป็นอย่างดี สำหรับคน Type K นะครับเขาไม่เคยเดินมาซื้อของโดยบังเอิญครับ คน Type K ทำการบ้านศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะไปซื้อสินค้าเสมอ ไม่มีหรอกครับที่คน Type A เดินตามห้างแบบเนี้ยแล้วเจอสมมติว่าเจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวใหม่โอ้หน้าตาดีซื้อเลยดีกว่า เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดในชีวิตคน Type K ครับถ้าเขาอยากได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวใหม่ เขาจะทำการศึกษามาก่อนครับไม่ว่าจะอ่านหนังสือดูโบรชัวร์หรือว่าศึกษาทางอินเทอร์เน็ตมาก่อนครับดูออนไลน์มาก่อนว่าเฮ้ยมันมีอยู่กี่รุ่นกี่แบรนด์ แต่ละแบรนด์มีกี่ยี่ห้อ การที่เขามาเจอคุณนะครับที่ร้านของคุณเนี่ยเป็นการมาเพื่อเช็คความรู้ครับของพนักงานขายว่ามีความรู้เพียงพอหรือเปล่า ถ้าพนักงานขายไม่สามารถตอบอะไรให้กับคน Type K ได้เลย มีแนวโน้มที่คน Type K จะไม่ซื้อสินค้าและบริการจากพนักงานขายคนนั้นครับ แต่ถ้าพนักงานขายที่เขาไปปฏิสัมพันธ์ด้วย มีข้อมูลมีความรู้เกี่ยวกับสินค้าบริการดีพอ มีแนวโน้มที่เขาจะตัดสินใจซื้อจากพนักงานขายที่มีความรู้ครับ แต่บ่อยครั้งนะครับที่คน Type K อาจจะไม่ตัดสินใจซื้อในครั้งแรกที่เขามาเจอกับคุณนะครับผมมีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือ คุณควรจะมีข้อมูลนะครับเป็นโบรชัวร์เป็นนามบัตรหรืออย่างน้อยครับเป็นเว็บไซต์ก็ได้ครับให้กับเขาติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับคน Type K นะครับเขาจะใช้เวลาไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับที่บ้าน แล้วเขาอาจจะตัดสินใจครับสั่งซื้อออนไลน์มาที่ร้านค้าของคุณ หรือไม่ก็กลับมาอีกครั้งเพื่อมาซื้อสินค้าของคุณนะครับนี่คือคำแนะนำในการทำธุรกิจและปิดการขายกับคน Type K ตอนนี้นะครับพวกเราเรียนรู้ครับคน 4 ประเภทมาเรียบร้อยแล้ว หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับจากทฤษฎีที่ชื่อว่าแบงค์นะครับสามารถเอาไปใช้ได้ในธุรกิจหลากหลายนะครับไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรือบริการอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าออนไลน์หรือออฟไลน์นำทฤษฎีที่ชื่อว่าแบงค์ไปใช้และการวัดผลนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของธุรกิจ หรือว่าการปิดการขายจริงนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าแบงค์นะครับเป็นหลักสูตรทางด้าน personality profiling นะครับหรือหลักสูตรเกี่ยวกับการแบ่งคนนะครับออกเป็นกลุ่มๆนะครับจริงๆแล้วองค์ความรู้หรือวิชาเกี่ยวกับการแบ่งหมวดหมู่คนเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ มันเป็นเรื่องที่มนุษย์สนใจศึกษาและพัฒนามามากกว่า 2,500 ปี คุณอาจจะเคยได้ยินนะครับหรือเคยเรียนหลักสูตรที่เกี่ยวกับการแบ่งหมวดหมู่คนเป็นกลุ่มๆอย่างนี้แหละไม่ว่าจะแบ่งตามพรสวรรค์ความสามารถหรือทักษะต่างๆ นานานะครับแบงค์เป็นหนึ่งในหลักสูตรที่จัดอยู่ในกลุ่มของ personality profiling เหมือนกัน แต่ข้อแตกต่างก็คือว่าหลักสูตร personality ที่มีอยู่ในท้องตลาดทั้งหมดครับไม่มีหลักสูตรไหนที่สามารถวัดผลได้ในเชิงธุรกิจอย่างแท้จริงนะครับแบงค์เลยออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ครับแบงค์เลยวิวัฒนาการ on top ทุกหลักสูตรที่มีอยู่ในท้องตลาด และเน้นเรื่องของการวัดผลได้จริงในโลกของธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นครับเรามี Bank Global Academy ที่อเมริกานะครับเป็นศูนย์วิจัยที่พัฒนาเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางด้านสมองนะครับและทำงานร่วมกับสถาบันการศึกษาและภาคธุรกิจนะครับเพื่อพัฒนาหลักสูตรออกมาให้ดีขึ้นและวัดผลได้ในทุกขั้นตอนนะครับ ทฤษฎีของแบงค์นะครับมีการเอาไปเผยแพร่ในมหาวิทยาลัยชั้นนำไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด UC Berkeley หรือทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโกนะครับร่วมกับบริษัทรถยนต์อย่าง Mercedes-Benz นะครับเขาทำการศึกษาตีพิมพ์ออกมาเป็น white paper หรือว่าเอกสารงานวิจัยนะครับโดยที่เขาเอากลุ่มเป้าหมายมา apply ทฤษฎีที่ชื่อว่าแบงค์แล้ววัดผลว่ากลุ่มเป้าหมายแต่ละคนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจนะครับซื้อสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผลการวิจัยสรุปออกมาว่าทฤษฎีของแบงค์สามารถคาดเดาพฤติกรรมของผู้บริโภคได้อย่างชัดเจน และที่สำคัญครับมันสามารถเพิ่มยอดขายให้กับ Mercedes-Benz อย่างวัดผลได้นะครับ นอกจากเคสเหล่านี้ครับเรายังมีการที่เอาแบงค์นะครับไปใช้ในธุรกิจต่างๆ มากมายทั่วโลก ปัจจุบันแบงค์ถูกสอนและถูกเอาไปใช้นะครับในมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลกนะครับในหลายอุตสาหกรรมนะครับตัวผมเองเนี่ยผมมีโอกาสที่ได้นำหลักสูตรนี้นะครับมาเผยแพร่ในเอเชียและตะวันออกกลางปัจจุบันผมสอนหลักสูตรนี้และทำงานร่วมกับเจ้าของธุรกิจนะครับหรือบริษัทขนาดใหญ่นะครับใน 7 ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นบาห์เรนนะครับดูไบนะครับญี่ปุ่น สิงคโปร์มาเลเวียดนามนะครับกัมพูชาและประเทศไทยนะครับก็แต่ละประเทศได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนครับไม่ว่าคุณจะพูดภาษาไหน คุณจะใช้ในงานในประเทศไหน แต่พฤติกรรมหรือ pattern การตัดสินใจซื้อของคนมี 4 รูปแบบเหมือนกันหมดครับ ใน 7 ประเทศที่ผมสอนอยู่เนี่ยครับมีคนที่เรียนหลักสูตรนี้แล้วเอาไปใช้นะครับไม่ว่าจะมาจากอุตสาหกรรมการเงิน หรือว่าอุตสาหกรรมของการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมของ service และบริการ จะขายสินค้าหรือออนไลน์หรือออฟไลน์ ต่างได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะครับผม มีนักเรียนคนหนึ่งนะครับที่ขายประกันแล้วกันนะครับทำงานในสถานการเงินเขาบอกเลยประกันเนี่ยมันมีสถิติอยู่แล้วครับว่าออกไปพบลูกค้า 10 คนปิดได้กี่คน สถิติของเขาและทีมงานที่เขาดูแลอยู่ทั้งหมดเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ออกไปหาลูกค้า 10 คนปิดได้ 2 คนนะครับปิดการขายได้ 2 คน หลังจากเรียนรู้ทฤษฎีที่ชื่อว่าแบงค์และเอาไปใช้งานจริง ปรากฏว่าอัตราการปิดการขายครับเพิ่มจาก 10 คนปิดได้ 2 คนกลายเป็น 10 คนปิดได้ 7 คนนะครับนี่คือสถิติที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน หรือว่านักเรียนอีกท่านหนึ่งนะครับที่ขายสินค้านะครับโดยใช้ตัวแทนจำหน่ายนะครับมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับสามารถเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจของเขาได้สูงสุดถึง 300%หลังจากที่ implement ระบบที่ชื่อว่าแบงค์แค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับและนี่คือผลลัพธ์มากมาย ถ้าใครอยากเรียนรู้หรืออยากเห็นผลลัพธ์เหล่านี้นะครับสามารถเข้ามาในหลักสูตร BANK Bank Personality Sales Training ของผมได้แล้วพบกันนะครับ
ก็ได้มารู้จักแล้วก็มาเรียนหลักสูตร Bank BANK เนี่ยนะคะ ซึ่งมันเป็นเหมือนการไล่มนในทางการทำการขายอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเหมือนเรารู้เขารู้เราเนอะรบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะคะ
การมาเรียนในคอร์สนี้นะครับก็จะทำให้เรารู้ว่าบางทีเนี่ยครับเราจะแยกหรือการวิเคราะห์ลูกค้าเราเนี่ยได้ดีขึ้น จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าเข้าถึงลูกค้าได้ดีขึ้น แล้วก็ได้ผลตอบรับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ
ได้เข้าใจเรื่องของธุรกิจมากขึ้นนะครับ เข้าใจคนนะครับทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าคนเราเนี่ยครับมีหลายประเภทนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกเครื่องมือนะครับในการที่จะทำยอดขายนะครับทำให้ยอดของธุรกิจของเราเนี่ยมียอดที่สูงขึ้นครับผม
ตอนนี้ด้วยความที่ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีตัวแทนมีพนักงานที่เขาไม่สามารถที่จะปิดยอดขายได้ ปิดการขายไม่ได้ แล้วพอยากเพราะหนึ่งเลยเขาไม่รู้ว่าเป็นลูกค้าเนี่ยเป็นใช้ไหนทำให้การสนทนาของเขาเนี่ยมันเป็น pattern เดียวกันหมดเลย ถามลูกค้าหรือปิดการขายไปในรูปแบบเดียวกันทั้งๆที่ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยคือมีใช้ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะนำความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปสอนหรือไปบอกต่อตัวแทนของเราได้ หรือว่าพนักงานของเราได้อะค่ะ
พอมาเรียนแล้วเนี่ยมันจะแบ่งประเภทลูกค้าได้หมด พอเจอลูกค้ายากๆ เป็นโค้ดแบบคล้ายๆไทเคซึ่งเคยขายเครื่องพิมพ์สามมิติซึ่งมันเป็นตัวที่ขายยากกับกลุ่มวิศวะ พอมาได้เรียนก็รู้ว่าอ๋อตัวลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่ในไทเคนะ ซึ่งเราควรจะเสนอเขาแบบนี้ แล้วคุณจะปิดการขายแบบนี้ เราก็เลยแบบโอ้มันทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายมากๆเลยนะคะ
ใครที่เป็นนักการตลาดนักการขายนะครับพลาดไม่ได้เพราะว่าตัวนี้เป็นการเจาะนะครับเรื่องของพฤติกรรมในการซื้อรู้นิสัยคนนะทำให้เรารู้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยเขาเป็นยังไงลูกค้าสำคัญที่สุดเลยนะทำให้เรามีโอกาสเพิ่มในการสามารถปิดการขายได้ง่าย
ถ้ามีการเรียนครั้งต่อไปเนี่ยใครที่ไม่ว่าจะเป็น sales marketing นะจะตรงแล้วก็เป็นประโยชน์มาก หรือเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยลองมาเรียนดูนะคะ จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วจะรู้ว่าเนี่ยการปิดการขายเนี่ยการเข้าใจคนในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเอง
วันนี้เรามาเรียนเป็นคอร์สสั้นๆนะครับให้เราเข้าใจโดยคร่าวๆก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้เยอะนะครับแต่เขาก็จะมีคอร์สนะครับ2วันถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็ลองมาลงทะเบียนดูนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคอร์สที่สามารถที่จะทำให้เราอาจจะเพิ่มยอดขายหรืออาจจะทำให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงครับในยอดขายของเราแบบแตกต่างไปจากเดิมเยอะมากๆแล้วกันนะครับ